ศรีธนญชัย
ทิศทางสวยงาม
เดินสอง ลากไปลูกลากไปช้า
55เพียงนะคะ
โอ้สวยเดี๋ยวมาพอเลย ลากไปลูกลากไป อย่าเบรกลูกอย่าเบรก
ทิศทางดีอยู่
เปิดกันไปครับ ไปที่ตัวเลขสูง
ไปนะครับตัวเลขกันสูงนะครับ
เบื้องต้นการเดินทางกันถือว่าดี
หมวก400นะคะหมวก
อนาคตเป็นเรื่องที่ น่าติดตามมากๆกับหางนี้
ครับแอดเทวดาเข้ามาครับ
คอยโยกคอยเคลื่อน สูงควัน เบาๆเป็นหูเห็นถนัดแน่เนาะ กล้องขยายครับ แต่ต้องรุ่นที่ความเบานะครับ
มัน
ใจเอาที่เบรกนะครับ
ตอนของพ่อมันยิ่งแห้งไงเนี่ยอาจารย์
แม่ได้
มันจะกินเปิดมันก็เลย
เปิดกันไปครับเปิดกันไปพี่น้องเห็นน้ำกันใกล้ๆนี่ท่าน เอาเวลาในตอนนี้330มาได้แล้วนะครับ
ครับต้นเลขที่รอดมานะครับ
ครับอยู่ที่ป่าแจ้งๆใกล้ๆเขานี่ท่าน เดี๋ยวผมก็เป็นใจขาดเลย
ศรีธนญชัย เจ้า
เอาเวลาในตอนนี้นะครับ50บาทนะครับผมเลขที่เราคุยกันน่าจะเป็นเลขที่ สะอาดสะอาดนะครับ
สะอาดสะอาด
ตามลงมา เป็น60 360